สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมสุดยอดพระปิดตาสายตะวันออกนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางหลังแบบเนื้อผงคลุกรักจุ่มรักหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ชลบุรีนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่เจ้าของเก่าได้ทำการล้างเปิดพื้นผิวพระออกนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบยางรักดำนะครับจะหลุดกระเทาะล่อนเป็นปื้นเลยนะครับพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับเกตเห็นนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเจ้าของเก่านี่พยายามล้างคราบยางรักออกนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังแบบนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบยางรักนี่หลุดกระเทาะล่อนออกนะครับด้านหลังแบบนี่ก็จะลึกนะครับสังเกตเห็นคราบยางรักนะครับหลุดกระเทาะล่อนออกนะครับด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับด้านข้างนี้เราจะสังเกตได้ชัดเจนนะครับคราบยางรักโดนล้างออกนะครับแบบผิดวิธีนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับสังเกตเห็นยางรักนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการล้างเปิดสภาพพื้นผิวขององค์พระออกนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับเกตเห็นนะครับเพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับอยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ได้ไปศึกษาก่อนนะครับจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบยางรักนี่โดนล้างมาแบบผิดวิธีนะครับด้านหน้าผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับค่อนข้างที่จะลงกล้องลำบากนิดนึงนะครับมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับยางรักนี่หลุดกระเทาะร่อนออกนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพยางรัก ด้านหลังสภาพล้างมานะครับ สังเกตเห็นนะครับ ยางรักนี่หลุดกระเทาะร่อนออกเลยนะครับ หลังแบบนี้ก็จะลึกนะครับ มวลสารว่านต่างๆนี่ครับ ไม้กุ๊กไก่นะครับ สังเกตเห็นนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เนื้อหาสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะหนึกจะนุ่มนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ค่อนข้างลงกล้องลำบากนิดนึงนะครับ ภาพเบลอบ้างชัดบ้างนี่ต้องกราบขออภัยนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางหลังแบบนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมสิ่งไหนส่วนไหนนะครับ ผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพคราบยางรักนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ ออกมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ ไม่มีหรอกนะครับ มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้อย่างพระยอดนิยม พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวังนะครับ ราคาเช่าหานี่หลักแสนขึ้นนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ มาทีนี้ห้าองค์สิบองค์นะครับ บางครั้งมาเป็นถาดเลยนะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ จะมีความเป็นไปได้หรือครับ สังเกตเห็นคราบยางรักนะครับ จะมันวาวเลยนะครับ พื้นผิวพระด้านในเปิดออกจะยู่จะยับจะย่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระค่ำนี้เรามาศึกษาสภาพพื้นผิวพระที่เจ้าของเก่าเขาล้างกันนะครับ หรือพระโดนล้างมานะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวคราบยางรักนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงพันคนแล้วครับ โอกาสต่อไปผมจะไลฟ์สดทางช่องทาง YouTube นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ในสิ่งที่ผมออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมออกมาทำแนวทางทางช่องทาง YouTube นะครับ ค่ำคืนนี้เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างต้องกราบขออภัยนะครับ ค่อนข้างที่จะลงกล้องลำบากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน